เรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนค่ะ คุณหนุ่มศรรามนะคะ คุณพ่อคนแกร่งค่ะ บอกว่าแกร่งแค่ไหนนะ ก็ไม่ไหวนะ ถ้าเจอแบบนี้ทุกวันค่ะ เจ้าตัวค่ะไปออกรายการ Club Friday นะคะ เผยถึงสุดที่รักก็คือน้องวีจิลูกสาวนะคะ สุดหวงของเขาค่ะ ว่าหวงแค่ไหนนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยผ่านมาค่ะ ซึ่งพอถูกเรียกว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าอยากจะให้เรียกว่าซามูไรพ่อลูกอ่อนซะมากกว่า เพราะว่ามันน่ารักดีนะ แล้วก็ธรรมชาติของมนุษย์เรานะคะ ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะ ถามว่าการเป็นคุณพ่อที่ดูแลลูกคนเดียวนั้นยากลำบากอย่างไร คุณหนุ่มศรรามค่ะ ก็เผยว่าถ้าเรามีลูกเป็นตัวตั้ง ทุกอย่างก็จะสบายหมด อะไรก็ได้จะเป็นความรักความอบอุ่นที่เราสามารถเติมเต็มให้กับเขา เราจะทำมันให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ส่วนเรื่องปัญหาที่เคยเจอมา ก็พิธีกรก็ถามว่าอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายนะที่ทำให้มันขาดลงค่ะ คุณหนุ่มศรรามค่ะก็บอกว่าทุกๆเรื่องนะมันเป็นปัญหาที่หนัก เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนก็คือบทสนทนาที่อยู่ในบ้าน ก็จะเป็นเรื่องปัญหานี้แหละ คือมันไม่ใช่แค่วันนี้เนี่ยกลับมาแล้วก็คุยกันว่าพาลูกไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ป้าเหนื่อยไหมอะไรแบบนั้นนะคือการที่บทสนทนาส่วนใหญ่เนี่ยมาเป็นเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อคนคนหนึ่งที่จะต้องออกไปยิ้มหน้ากล้อง ครอบครัวมันควรจะมีความสุข ครอบครัวมันไม่ควรจะร้อน ถามว่าเหนื่อยไหมที่ต้องแบกรับความรู้สึก คุณหนุ่มศรรามค่ะ ก็บอกว่าบางทีเนี่ยพลังใจซูเปอร์แมนมันก็ล้าบ้างนะ ถามว่าหมดใจไหม คุณพ่อลูกหนึ่งค่ะ ก็เลยบอกว่าสิ่งที่มันหมดเนี่ยมันไม่ใช่ความรักนะ แต่มันเป็นความไว้วางใจเสียเงินเสียทองไปเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเสียความรู้สึกไปแล้วเนี่ยมันเรียกกลับคืนมายาก ถามว่ามีโอกาสที่จะคืนดีกันไหม คุณหนุ่มศรรามค่ะ ก็ตอบชัดนะคะว่าไม่มีครับ เมื่อถามว่าตัดไปแล้วเนี่ย เอ๊ะ ยังจะให้เขาเนี่ยมาเจอกับลูกได้อีกไหม คุณศรรามค่ะ ก็ยืนยันค่ะว่าไม่เคยห้ามเลยนะ ซึ่งคุณหนุ่มศรรามค่ะ ก็ยังพูดอีกด้วยนะคะว่าคำพูดที่อยากจะบอกลูกสาวที่เป็นหัวใจของตัวเองค่ะ ว่าถ้าโตขึ้นแล้วนะคะ ย้อนมาดูรายการว่าเคยสัมภาษณ์ทุกรายการนะว่าผมไม่เคยเสียดายชีวิตตัวเอง ป๊ากับแม่คือคนที่ผมกล้าตายแทนได้ ถ้าวีจิโตขึ้นแล้วมาดูรายการนี้ป๊าป๊าจะบอกว่าคนที่ป๊าป๊ากล้าตายแทนได้อีกหนึ่งคนก็คือน้องวีจินั่นเองค่ะ ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ที่คุณหนุ่มศรรามค่ะไปให้สัมภาษณ์ในรายการ Club Friday Show ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า